อากลายเป็นคนข้างผอมไปแล้วเหรอคะโมตอนนี้
อุ๊ย ไม่ขนาดนั้นค่ะ ก็แค่กินน้อยลง อยู่ อยู่ดี ๆ เป็นช่วง ๆ ค่ะ บางช่วงก็จะรู้สึกเบื่ออาหาร
ค่ะ
ไม่ ไม่อยากกิน แต่ว่าเดี๋ยวสักพักก็จะกลับมา
มาถึงแบบเป็น feel แบบ panic เลยไหมว่าแบบฉันต้องผอมอยู่ตลอดเวลาเลย
ไม่นะคะ จริง ๆ เป็นคนแบบเนี้ยมาสักพักแล้ว พอ พอช่วงไม่อยากก็จะแบบไม่กินอะไรเลย
อืม
โดยที่แบบไม่รู้ตัว บางทีก็ลืมไปเลยว่าแบบ เฮ้ย ยังไม่ได้กินข้าวเลย
โดนทักบ่อยไหม
ใช่ค่ะ
โดนทักเออบ่อยไหม
มีช่วงที่ผอมมาก ๆ ก็โดนทักค่ะจนบางทีเราก็รู้สึกว่า
อ่า
เฮ้ย เหมือนจะเป็นลม แล้วเราก็แบบ อ่า ลืมกินข้าว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เราไม่ได้เสพติดความผอมในขนาดนั้นใช่ไหม
ไม่ไม่ ไม่ได้เสพติดค่ะ ช่วงนี้เริ่มกลับมากินเยอะขึ้นแล้วค่ะ เริ่ม เริ่มกลับมามีเนื้อแล้ว
มันต้องไงมันต้องฟิตให้มันดูแบบเออน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นแล้วสุขภาพมันจะดีขึ้นมาตามด้วยอะไรอย่างเงี้ยด้วยไหมมุก
คือจริง ๆ มุกก็ จริง ๆ พอเป็น ขอคำถามอีกรอบได้ไหม
แบบว่าต้องฟิตเออมันจะแบบฟิตให้มันเพิ่มขึ้นน้ำหนักเพิ่มขึ้นไหมเพราะ
ช่วงนี้เราผอมแล้ว
คือตอนเนี้ยจะ
สุขภาพสำคัญ
จะทำ จะทำให้มันเพิ่มขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่าทุกคนก็เหมือนทักเยอะเหมือนกันว่า เฮ้ย ผอมเกินไป อะไรอย่างเงี้ย มุกก็เลยแบบพยายามกินให้มากขึ้น บางทีไม่หิว อย่างเงี้ย ก็ ก็กิน พยายามที่จะแบบให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิม ทุกคนจะได้ไม่ ไม่กังวลเวลาเราผอมเกินไป
แล้วช่วงที่ผอมนี่คือเราตั้งใจหรือว่าเครียดโหมงานหนักอะไร
ไม่ ไม่ ไม่ได้ตั้งใจค่ะ ด้วยอาจจะงานด้วย แต่จริง ๆ ก็ไม่มีอะไร ด้วยอาจจะแบบนิสัยแบบส่วนตัวบางทีก็งง ๆ การแบบหิวหรือไม่หิว อะไรอย่างเงี้ย บางทีมันก็หายไป
ไม่ค่อยมีเวลากินข้าว
จริง ๆ มีนะคะ แต่ว่าแค่อยู่ดี ๆ ก็แบบ ก็ไม่รู้สึกหิวเลย ก็เลยไม่กิน
อืม
แค่นั้น
แต่ว่าไม่ได้ส่งผลกับสุขภาพอะไรของเรา
ก็มีนิดหน่อยที่แบบอาจจะเป็นลมง่าย หรืออะไรอย่างงี้ค่ะ แล้วเราก็ต้องแบบ โอเค เราก็ต้องกินข้าว กินน้ำหวาน
ความผอมเรามันกระทบกับงานไหมมึง
อุ๊ย
ผู้ใหญ่ว่าไหม
ไม่ ไม่ ผู้ ผู้ใหญ่ไม่ ไม่ได้ว่าค่ะ แต่ว่าก็มีทักทายกันว่า เออ ทำไมผอมจัง
อืม
ค่ะ
เคยแบบว่าต่ำสุดกี่โลมุกเราเคยชั่งไหมว่าเออมันตัวเลขมัน
สามสิบแปด
อืม
มันจะฝืนป่ะนะเคย
หรอ
ใช่ค่ะ
เห็นตกใจมีที่อยู่นี่
สามสิบแปด ก็คือเห็นกระดูกแบบ
เออมันดูแบบ
กระดูกชัดมาก
ถ้าหนูจะสามสิบแปดต้องทำยังไง
เออ ผอมมากเออ
ดูมุกมองมุกมองมุกมอง
แนะนำหน่อยมุก
แบบนี้สวยแล้ว
ซิทคอมได้ซิทคอมได้
เออ
ก็คือจริงๆมุกว่าก็คุมอาหารดีกว่า ง่ายกว่า เป็นอะไรที่
เพื่อนขำดังมากอยู่ที่
โดยเออโดยส่วนตัวเราพอใจกับรูปร่างนี้ไหม
เพื่อนขำดังมาก เพื่อนขำดังมากกูเห็นอยู่
จริงๆ หนูก็พอใจก่อน ก่อน ก่อนหน้านี้แบบปกติน้ำหนักจะอยู่ที่ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า ตลอดอยู่แล้ว ไม่ ไม่เคย ไม่เคยให้เกินนี้ เรามุกเป็นคนคุม คุมอาหารด้วยแบบด้วยตัวเองอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าถ้ามันเหมือนก่อนหน้านี้ก็ผอมเกินไปค่ะ
เอาวันนี้เจอแฟนคลับในนานไหมคะกว่าจะได้เจอวันนี้
อุ๊ย ก่อน ก่อนหน้านี้ก็มีทยอยเจอ
ในรอบกี่เดือน
เจอกันบ้างก่อนหน้านี้ แต่ว่าวันนี้มีแบบเป็นกลุ่มแฟนคลับที่รวมตัวมากันเยอะหน่อย เพราะว่ามา มาดูหนังด้วยค่ะ ก็ดีใจค่ะ แฟนๆก็ไม่ได้เจอกันนานแล้ว ก็ถามหากันมาตลอดว่าวันนี้ได้เจอก็ดีใจ ถือว่าเราได้เจอกันแล้วได้ทักทายกัน
เอา feedback ละครค่ะกับพี่ไมค์
feedback ละคร อ่ะพี่ไมค์ครับ
ก็ feedback ละครตอนนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ จนดำเนินมาถึงเดี๋ยววันศุกร์นี้ตอนจบแล้วค่ะ ก็ดีใจค่ะเรตติ้งก็ยังขึ้นเรื่อยๆ
อืมหลายคนซีซาร์กับหุ่นพระเอกมาก
หุ่นพระเอกพระเอกเริ่มถอดเสื้อแล้วเหรอคะ
เออ เออ
ก็พี่ไม้หุ่นดีอยู่แล้วตั้งแต่มัทุรสโลกันแล้วแล้วพอมาเรื่องเนี้ยหุ่นดีกว่าเดิม มีซิกแพคแบบเห็นเห็นชัดขึ้นคืนกำไรให้สาวๆทุกๆคนที่ชอบพี่ไม้ค่ะ
คืนกำไรให้เราด้วย
ใช่ ใช่
แปลกเนอะเล่นกับพระเอกคนไหนพระเอกทุกคนถอดเสื้อหมดเลยเนอะ
อืม
ก็อาจจะด้วยด้วยบทหรือตอนนั้นทำอะไรก็มีให้แฟนๆได้เห็นกันบ้างค่ะ
อืมเขาจิ้นกันหนักไหมคู่นี้มะ
ก็จิ้น
อะไรนะคะ
ไม้ไม้ไม้มุกไม้มุก
คู่เราจิ้นกันหนักไหม
ก็ก็ยังกลับมานะคะ ก็ยังมีแบบใน Twitter ที่แบบ เวลาเห็นซีนอะไรที่คล้ายๆกับมัทุรสโลกันก็ถามหากันตลอด พูดถึงความน่ารักของแต่ละซีนกันตลอดค่ะ
เพราะอย่างไปออกรายการล่าสุดก็มีนั่งตรงนั่งตักกัน
แต่แต่
ใช่มีซีนนั่งต่างอ่ะอยู่ในห้องอันนั้นก็เป็นซีนซีน
เออ
sweet ค่ะที่ทุกคนรอคอย ก็ก็ได้เห็นกันไปก็เป็นซีนน่ารักน่ารัก
เออแต่มี
แฟนคลับถึงขั้นยอมเลย
เอามาเดียว
ความหวาน
ต้องยอมค่ะ
แต่มีบางกระ
จริงๆแล้วความจิ้นของเราคู่เราไมค์มุกแบบเนี้ยแฟนคลับของ เข้มอ่ะเขาตีกันบ้างไหม
ก็สถาน
ไม่นะคะแฟนคลับน่ารักทุกๆคนค่ะก็ช่วย support กันตั้งแต่ละคร on แฟนคลับบ้านคู่เข้มหรือบ้านไหนๆก็ตามบ้านเดียวบ้านคู่ของหมูคือทุกคนช่วยกัน support ตลอดก็
อืม
มีการเชียร์เชียร์ละครกันตลอดว่าให้มาดูให้มาดูหรือว่ามีการแบบ cap ลงทวิตเตอร์คือเป็นการช่วยโปรโมทเต็มที่ไม่ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีแบบฝาก
ไม่มีดราม่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ไม่มีเลยค่ะ
อืม
มีบางกระแสไหมว่าเออแฟนคลับของแบบเข้มมุกอาจจะแบบเออเราไปสนิทกับพี่ไมค์มากไม่ปลื้มเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแฟนคลับของเข้มกับมุกอะ
มีเจอบ้างไหม
เออมีเจอไหม
ถ้าถ้าของมุกมุกยังไม่เจอนะคะแต่ว่ามุกเชื่อว่าแฟนคลับแฟนคลับแยกออกเพราะว่าจริงๆมุกก็ต้องคู่กับทุกคนอยู่แล้วจะไปไปคู่ไปไปคู่คนเดียวตลอดเวลาก็ก็คงไม่ได้มุกเชื่อว่าแฟนคลับเข้าใจแล้วก็เต็มที่กับการ support พวกเราทุกๆคู่
อืมจริงๆมุกกดดันไหมเวลาเราจะเล่นกับพระเอกอีกหนึ่งคนมันจะต้องมายังไงคนจะต้องมาเฮ้ยต้องเป็นมุกเข้มเท่านั้นเท่านั้นมันมีความกดดันมาสำหรับเรา
ตอนแรก
ถามว่ามีไหมก็มีคิดบ้างแต่สุดท้ายมุกก็เชื่อว่าทุกๆอย่างจะทำให้ทุกคนเข้าใจค่ะเพราะว่าเราก็ คือทุกวันนี้ทุกคนรักเราด้วยด้วยผลงานที่เราทำคู่กันมาเล่นด้วยกันมาแต่ว่าจริงๆเข้มก็ยังต้องไปเล่นกับคนอื่นเหมือนกันมุกก็ยังต้องเล่นกับคนอื่นเหมือนกันสุดท้ายถ้าเรารักคนที่ถ้าเขารักเราจริงๆเขาก็จะ
อืมอืม
support เรากับทุกๆคน
อืม
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ